อันนี้มาแพ็คนะคะ แพ็คเนี่ยก็จะแพ็คให้ดู ในรูปของ แพ็คแบบกระถางนะคะ เพราะว่าถ้าเราแพ็คแบบกระถางมันดีแล้วนะคะ ลงกล่องเนี่ยยังไงใส่กล่องแบบไหนก็ได้ กล่องเนี่ย เวลาที่เราจะส่งของนะคะ กล่องมันต้องแน่นหมายถึงว่าเขย่าแล้วมันจะต้องไม่ดังแบบ เหมือนมีช่องว่างอยู่ในกล่องอะค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเราแพ็คแบบนี้ดี เวลาลงกล่องก็ไม่ค่อยมีปัญหา ยกเว้นแต่ว่า มันจะมีของหนักๆมาทับกล่องแล้วทำให้กล่องมันบุบนะคะ อันนี้ก็จะใช้กระดาษ เป็นกระดาษ A4 ก็ได้นะคะ ก็คือเราจะคลุมข้างล่างก่อน คลุมเพื่อไม่ให้ เขาเรียกว่าคลุมกันกระถาง ไม่ให้มันไปกระทบ ให้มันเป็นแบบนี้ ใช้กระดาษ A4 ก็ได้นะคะ แล้วก็แปะ เหมือนกับว่าพวกขอบพวกอะไรเนี้ยไม่ให้มันไปกระทบ มีกระดาษแล้วก็ air bubble นะคะ แอร์กันกระแทก กล่องก็ควรที่จะหากล่องที่มันพอดีพอดีนะคะ กล่องนะ เวลาใส่กล่อง เวลาที่เอาของลงจะต้องพอดี ไม่หลวม ก็คือให้แน่น เพราะว่าถ้ามันแน่นมันจะ มีการขยับน้อยนะคะ ยกเว้นนั่นแหละมันมีของหนัก มาทับทำให้กล่องบุบกล่องบี้อันนั้นมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับขนส่งนะคะนั้นเราก็สุดวิสัยของเราจริงๆ กระดาษ ตรงนี้จะใช้เป็น A4 ก็ได้ หรือว่าเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้นะคะ ส่วนมากดอกบัวจิ๋วนะมันจะมีความสูงก็ประมาณเนี้ย จะไม่เยอะประมาณ 10 นิ้วนะคะ ความสูง 10 นิ้ว มันจะไม่สูงไปกว่านี้ เพราะว่ามันเป็นบัวขนาดเล็กนะคะ คราวนี้ถ้ามีกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ห่อเลย ห่อ แบบนี้เลย ม้วนเลย แต่เผอิญว่าไม่มีกระดาษหนังสือพิมพ์นะ แต่ก็มาใช้กระดาษตัวนี้แทน ก็จะห่อแบบนี้ กระดาษหนังสือพิมพ์ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามันหาซื้อยากไหม เพราะว่า ไม่ได้ ซื้อมานานแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีอยู่นะหนังสือพิมพ์ หรือไม่เป็นกระดาษ นิตยสารอะไรเงี้ยเล่มใหญ่ๆอ่ะ ใช้ได้ นี้เราก็จะติดกาว ตรงก้น นิดนึง เพื่อไม่ให้มันหลุด มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะด้านใน แบบนี้ กลีบมันก็จะไม่เสียรูปนะคะถึงมันจะเป็นไหมพรมเพราะว่าเราหนีบแล้ว อาจจะมีบ้าง นิดหน่อยก็เวลาที่เราส่งให้ลูกค้าเราก็ต้องบอกลูกค้าว่า เวลาที่เราจัดทรงพุ่มไว้แล้ว จัดทรงพุ่มไว้แล้วเนาะ เวลาที่เราห่อมันอะ มันก็จะมีการแบบ หุบๆลงนะคะก็ให้ลูกค้าเขาจัดนิดนึงนะเพราะพวกนี้มันเป็นลวดนะคะสามารถจัดได้นะคะเพราะว่ามันจะทำให้คงสภาพเลยอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะเอาแค่เป็นว่า ของภายในก็คือไม่มีการแตกหักเสียหายนั่นก็คือว่าการขนส่งก็คือโอเคเท่านั้นนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ เพราะว่า กลีบพวกนี้เราใช้ความร้อนนะคะใช้ความร้อนหนีบมันไปแล้ว มันก็จะ ค่อนข้างที่จะอยู่แล้วอยู่ทรงแล้ว แต่ถ้าใครที่มีวิธีแล้วก็ไอเดียที่แพ็คดีกว่านี้ก็ใช้ได้นะคะอันนี้ก็จะมาแนะนำ วิธีการ ก็ห่อด้วยแอร์ นะห่อด้วยแอร์ หรือเขาเรียกว่าตัวกันกระแทกนะคะ ถ้าใครไม่ใช้กระดาษห่อก่อนอ่ะ มันจะค่อนข้างเสียทรงกว่านี้เพราะว่าถ้าใช้แอร์เลยอ่ะ ใช้ตัวพลาสติกเลยอ่ะมันอ่อนนะคะยังไงอ่ะแนะนำให้ใช้กระดาษก่อนนะ หรือเราใช้ถ้าเราหาซื้อหนังสือพิมพ์ไม่ได้จริงๆอ่ะใช้กระดาษ A4 กระดาษ A4 ก็ได้นะหรือว่าเป็นสมุดอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าเราก็เอาเทปกาวนะคะมาติดให้มันเป็นแผ่นใหญ่ เพื่อที่จะให้คุมตัวนี้นะคะให้คุมปลาย ความเสียหายมันก็จะน้อยนะคะ หลักๆมันจะอยู่ด้วยกระดาษด้านใน ตัวนี้ก็จะเป็น ช่วยอีกแรงหนึ่ง ก็จะห่อแบบนี้ เมื่อก่อนก็ห่อไม่เป็น เพราะว่า พอส่งให้ลูกค้าก็คือสรุปคือตรงนี้มันแตก ตัวกระถางมันแตกนะคะ เพราะว่า ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ ส่งแบบนี้ สภาพคือเหมือนเดิม สภาพไม่มีการเสียหายนะคะ ถ้า ขนส่งไม่เอากล่องที่หนักมาทับของเรานะคะ นี่นะ ยังไงก็ลองวิธีนี้ดูนะคะ หรือไม่ก็ ถ้าเป็น จะแพ็คเหมือนต้นไม้จริงมันก็จะลงทุนสูงเนาะ ที่เราจะต้องใช้ อาจจะต้องไปซื้อ ตะกร้าหรือตะแกรงพลาสติกอะค่ะ เอามาใส่ตัวนี้แล้วก็รัด อันนั้นก็จะลงทุนเยอะไป แต่เนี่ยมันเป็นการลงทุนที่ ไม่ค่อย ลงทุนไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ยังไงก็แนะนำใช้แบบนี้ดีกว่านะคะเนี่ย ยังไงก็ถ้ากลัวก็ใช้ กระดาษให้หนา เพราะว่ากระดาษอ่ะมันจะถูกกว่าตัวแอร์นะคะ แอร์มันจะค่อนข้างมีราคาสูง ถ้าเกิดเรากลัว เราก็ใช้กระดาษ หรือไม่ก็ใช้กระดาษไปเลย ไม่ต้องมีแอร์ก็ได้ เพราะว่ากระดาษหาง่ายนะคะ กระดาษจะเป็นกระดาษของ ลูกๆที่เราเรียน แล้วอะไรประมาณนี้เรียนแล้วแล้ว ใช้หมดแล้ว เขียนหมดเล่มแล้วก็เอานั้นมาใช้ก็ได้นะคะ แปะเทปกาวเอาให้มันเป็นแผ่นใหญ่นะคะ จะได้นำขยะมาใช้นะคะ ให้เป็นประโยชน์ อย่างนั้นก็ได้ ก็ไม่ต้องใส่แอร์ก็ได้ เพราะว่าแค่กระดาษก็โอเคแล้วนะคะ อันนี้ก็ลองทำดูนะ